มาสั้นๆครับ สกิล Flip Flap ท่านี้ใครเป็นคนคิดริเวลิโนครับคือคนแรกที่ใช้จริงในสนามโรนัลดินโญ่คือคนที่ใช้ได้สวยและดังที่สุด แต่ต้นกำเนิดของสกิล Flip Flap ในสนามซ้อมครับคือคนนี้ครับเซจิโอ อิชิโงะใช่ครับท่านี้มีจุดเริ่มมาจากคนญี่ปุ่นเชื้อสายบราซิล แม้โลกจะจดจำว่าเป็นของริเวลิโนและภายหลังโรนัลดินโญ่เอาไปใช้ แต่ชื่อที่ลืมไม่ได้คือเซจิโอ เอจิโงะเขาเป็นบราซิลเชื้อสายญี่ปุ่นครับเคยเล่นให้กับโครินเทียนในยุค 1970 และเขาคือคนที่คิดท่านี้ขึ้นมาในการซ้อมเอจิโงะครับไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ไม่เคยติดทีมชาติ แต่เขามีสิ่งที่โดดเด่น นั่นคือความคิดสร้างสรรค์และการเล่นบอลแบบนอกตำรา เขาทำเพื่อความสนุกโดยไม่ได้ใช้จริงในเกม แต่ริเวลิโนเห็นแล้วถึงกับร้องไอ้ยะมันสุดทางพาวเด้อพี่น้อง จากนั้นครับริเวลิโนเอาท่านี้ไปใช้จริงในสนาม และทำสำเร็จกลางฟุตบอลโลกปี 1970 กล้องจับภาพได้ต่อหน้าแฟนบอลนับหมื่น คนทั้งโลกจึงเข้าใจว่าเขาคือเจ้าของท่านี้ Flip Flap คืออะไรครับ คือท่าใช้ข้างเท้าด้านนอก ปัดบอลออกก่อนจะหักข้อเท้ากลับเข้าด้านใน หลอกให้บอลไปทางหนึ่งแต่เปลี่ยนทิศแบบไม่มีสัญญาณ และที่โรแมนติกคือเอจิโงะไม่เคยโกรธครับ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่สนว่าใครจะได้เครดิต ผมแค่ดีใจที่คนทั้งโลกได้เห็นท่าที่ผมคิดขึ้นมาเอง และนั่นแหละครับคือความงามของฟุตบอล มันไม่ใช่เรื่องเครดิต แต่มันคือความคิดสร้างสรรค์ที่ข้ามรุ่น ข้ามยุค และกลายเป็นตำนาน ถ้าชอบก็กด follow หน้าช่องได้เลย และแชร์คลิปให้เพื่อนดู เพราะนี่คือตัวเทพฟุตบอล